ช่วงนี้ทางเหนืออากาศไม่ค่อยดีเลยนะแตง
ก็เพราะว่ามีการลักลอบเผาป่าเยอะไงเตย ดูสิควันฟุ้งไปหมดเลยนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ขณะนี้สถานการณ์หมอกควันทางภาคเหนือรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศแล้วก็สุขภาพของประชาชนแล้วค่ะ
อย่างเช่นที่จังหวัดลำปางนะคะฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศที่เกิดจากการเผาไหม้สูงเกินมาตรฐานติดต่อกันมาหลายวันแล้วค่ะซึ่งถ้าดูจากดัชนีคุณภาพอากาศนะคะก็จะเห็นว่าที่จังหวัดลำปางสูงเกินมาตรฐานทุกสถานีเลยค่ะโดยเฉพาะที่ตำบลบ้านท่าสีอำเภอแม่เมาะนะคะสูงถึง150ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่จังหวัดแพร่ก็สูงเช่นกันค่ะเพราะว่าดัชนีคุณภาพอากาศที่ดีต้องไม่เกิน100ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
และถ้าดูจากจุดฮอตสปอตนะคะก็จะพบว่ามากที่สุดอยู่ที่จังหวัดตากค่ะถึง 36 จุด ที่เชียงใหม่ 32 จุด แม่ฮ่องสอน 28 จุด และที่จังหวัดลำปาง 16 จุดนะคะ แต่ที่ลำปางค่ะกลับมีปัญหาเรื่องของสภาพอากาศมากที่สุด เพราะว่าสภาพภูมิประเทศนะคะเป็นแบบแอ่งกระทะ มีภูเขารายล้อม การหมุนเวียนของอากาศจึงไม่ค่อยดีนักค่ะ
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าขณะนี้ยังไม่มีปัจจัยไหนที่จะทำให้สถานการณ์หมอกควันคลี่คลายลงได้นะคะเป็นเพราะว่าฝนที่ตกลงมาส่วนใหญ่ในช่วงนี้ตกทางภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกเพราะว่าลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมค่ะเลยทำให้ช่วงนี้บ้านเรามีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะคะและอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ 5-7 มีนาคมค่ะ
ลมฟ้าเตือนภัยนะคะจึงต้องขอเตือนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะคะมาดูอากาศในวันพรุ่งนี้กันค่ะภาคเหนือและภาคอีสานนะคะจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันภาคอีสานมีฝนด้วยเล็กน้อย10%ของพื้นที่ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะตกอยู่ที่ประมาณ30% ถึง 40% ของพื้นที่ค่ะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเพิ่มขึ้นเป็น40%ของพื้นที่ลงมาทางภาคใต้บ้างค่ะฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่20%และฝั่งอันดามันช่วงนี้อากาศแจ่มใสค่ะส่วนช่วงนี้มาตรวจสอบอากาศต่างประเทศกันนะคะเริ่มกันที่สหรัฐอเมริกาก่อนเลยค่ะ More snow and ice still fall across many parts of United States again in this week. In various states, including Missouri, Illinois, Indiana, and Kansas, experienced a mixed freezing rain and snow. And another winter storm will take aim at the Northeast and Midwest this week, with widespread snow and flooding concerns. And for Europe parts, many cities are still cold. London and Paris, the lowest temperature is just around 0 to 2 degrees Celsius, while Cape Town in South Africa, the highest temperature is rising up to 40 degrees Celsius. And how about weather in Asia?
The weather in Asia keeps getting warmer as we enter the first week of March, like in Tokyo. The weather will swing from 5 to 12 degrees Celsius with cloudy sky and chance of rain during this week. แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฟนลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win Weather Girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อากาศไม่ดีแบบนี้นะเตยจะต้องพกหน้ากากอนามัยเอาไว้ แล้วเตยเอามาไหมเนี่ยเดี๋ยวเตยกลับเข้าไปเอาก่อนดีกว่านะ
สนับสนุนข่าวโดย